ไม่กล้าแสดงออกไป ต้องเก็บเอาไว้อยู่อย่างนั้น
เป็นอารมณ์ที่ลึกเกินความผูกพัน มันฟ้องเมื่อเราอยู่ใกล้กัน และมันไม่อาจห้ามใจ
หยุดฟังเสียงของหัวใจเปิดใจรักสักวันถ้าที่ตรงนี้มีกันและกันจะกลัวอะไรทำไม
แค่มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญเพียงแค่มีเธอและมีฉันเรารู้กันอยู่ข้างใน
อย่ากลัวใครจะมองว่าผิดอย่ามัวต้องปิดต้องเก็บเอาไว้ เมื่อคำว่ารักไม่มีเงื่อนไข มันอยู่ที่หัวใจ ของสองเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับผมมา
ใครจะมีคำถามอะไรแบบไหน จะคิดจะมองแตกต่างยังไง คำตอบคือเธอเท่านั้น
หยุดฟังเสียงของหัวใจเปิดใจรักสักวันถ้าที่ตรงนี้มีกันและกันจะกลัวอะไรทำไม
พร้อมกันว่า
แค่มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญ เพียงแค่มีเธอและมีฉันเรารู้กันอยู่อย่ากลัวใครจะมองว่าผิดอย่ามัวต้องปิดต้องเก็บเอาไว้ คำว่ารักไม่มีเงื่อนไข มันอยู่ที่หัวใจ ของสองเรา
สุดยอดครับผมครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเราร้องนะครับผมต่อไปเป็นท่อนสุดท้าย ว่า
แค่มี
ดังๆหน่อย สุดยอด
เพียงแค่มีเธอและมีฉันเรารู้กันอยู่ อย่ากลัวใครจะมองว่าผิดอย่ามัวต้องปิดต้องเก็บเอาไว้ เมื่อคำว่ารักไม่มีเงื่อนไข มันอยู่ที่หัวใจ ของสองเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาล่ะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการดีครับเนี่ย
ของสองเรา
ครับผม อาจจะมีการผิดคิวกันนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะครับผม
สวัสดีครับพวกเรา
แนะนำ บัฟโฟ
บัฟโฟ
ไม่เอาไม่เอาไม่มีพลังเลยเอาใหม่สวัสดีครับพวกเรา
ใช่ครับ บัฟโฟ
Buff4 เย้ แนะนำตัวกันเลยครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับ
สวัสดีครับคิมอนครับ
สวัสดีครับพี่ฟ้าครับ
สวัสดีครับผมดีเจพุทธครับผม
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แหมคนสุดท้ายแล้วมีมุกตลอดเลยนะ
ครับผม
สวัสดีครับบอมแบมครับ
ครับผม พวกเราเนี่ยเอาเป็นว่า เราไม่เน้นเรื่องเสียงเพราะเท่าไหร่ เราเน้นทำให้คนดูสนุกครับผม
ใช่เพราะวันนี้เนี่ยพวกเราเตรียมความสนุกมาเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอให้ทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นมาโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายกับพวกเราได้
แน่นอน ครับ เมื่อกี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะถึงใครจะร้องไม่เป็นทำปากพึมพำพึมพำแล้วโบกมือตามผมก็รู้สึกโอเคแล้วครับผมเมื่อกี้นะฮะ
ใช่แล้วครับ
happy ครับ happy ครับ
เนียนใหญ่เลยครับผมข้างหน้าเนี่ยมีเพียงเรา <laughs> ครับผม
ไห นลอง test ก่อนเพราะเมื่อกี้มันเป็นเพลงประกอบละครของ Love Sick
ใช
เราขอ่เสียงแฟนคลับ Love Sick หน่อยสิเอาแบงค์ก่อนดีกว่าแบงค์จอมพลังแบงค์พูดสิ
ขอเสียงแฟนคลับ Love Sick หน่อยเร็ว ขอเสียงแฟนคลับพี่คิมหน่อยเร็ว
เดี๋ยวทำไมทำร้ายกันอย่างนี้เลย
ต้องขอบคุณเลยนะฮะที่ ถึงเขาจะถือป้ายไฟไบนะครับแต่เขาก็ยังโบกมือช่วยพวกเราด้วยนะ
ครับผม
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผม
ครับใช่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
คึกคักเลยครับผม เราไม่ได้มาแค่เพลงเดียว
เรามาอีก2เพลง
ใช่ไม่พูดอะไรเลยพูดอะไรบ้างสิห
ครับผัม
วทองทองเนี่ย
พูดไม่ค่อยเก่งครับ
นะครับผม
แต่อะไรครับ
แต่อะไรเก่งแต่อะไรเก่ง อะไรเก่ง
รักหมดใจสิครับทำไม
แต่รักหมดใจ
อ๋อ
ครับผม
คุณเอาใหม่
ไปดีกว่าปะไม่ใช่
กลับมาก่อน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 มา
เล่นไปก่อน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามีเพลงสนุกๆให้กันดีกว่าหลังจากที่แบบว่าร้องเพลงช้าๆไปละ
ลุกทีนี้ต้องลุกขึ้นทุกคนเลยนะครับใครไม่ลุกเนี่ยแสดงว่า
แก่
เอ้ยตรงไปครับผม
<laughs> ขอโทษครับผม
ใครลุกเนี่ยขอให้มีแฟนหน้าตาดีตลอดปีและตลอดไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ลุก เอ้ย
อยากมีแฟนหน้าตาดี
อี กแค่5 วันก็หมดปีนี้แล้วนะครับ
ครับผมตลอดปีหน้าด้วย
โอเคครับผม
อย่าหักหน้ากันบนเวทีสิครับคุณบอมแบม ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับ
<laughs>
ขอโทษ
ครับผม มา เรา
พร้อมแล้วไหมครับพร้อมที่จะฟังเพลงของพวกเราไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดอีกหนึ่งรอบแล้ว
มา
โอ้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 
Yeah โอ้ตายเป็นพระจะทำอย่างไร ฉันจะทำอย่างไร อยากรักตาไม่กล้ามอง กลัวมองไปแล้วก็จะโดนของ เพราะว่าเธอมีของที่ไม่ปองมาตั้งนาน
มัวแต่จะคิดจะทำอย่างไร โอ้ยถ้าฉันพลาดไปต้องเสียใจไม่ใช่น้อยก็เธอนั้นสวยฉันยอมหลุดยอมเอาวันนี้ละโวยจะเข้าไปคุยกับเธอ
ไม่ใช่
อาการโคม่าหัวใจ มันเพี้ยนผิดไปซะทุกคำ งั้นมาฟังธุรกรรม ที่ใจฉันมันยืดไป
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ่อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
อ่ะมาลุกขึ้นลุกขึ้น นาทีฉุกเฉินจะทำอย่างไร ฉันจะเดินอย่างไร ทุกทิศให้มันถูกทาง พร้อมกันหน่อย จะไปถึงไหนก็เจอแต่นาง ภาพเธอจำไม่จางต้องอ้างหัวใจอ่อนแอ
Yeah อาการโคม่า อาการโคม่าหัวใจ มันเพี้ยนผิดไปซะทุกคำ งั้นมาฟังธุรกัน ที่ใจฉันมันยืนไป โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ่อนเธอมาเป็นคู่ใจ ได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ ที่อ่อนแอ
ต่อไปก็เป็นรอบสุดท้าย เราอยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับพวกเราใช่ไหมครับ
ได้ครับ
นี่ข้างหน้าเต้นแล้วเห็นไหมเฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ย
มา มา
ครับ
เต้น
yeah
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม
เฮ้เฮ้
ตอนนี้หัวใจมันอ่อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวใจ
อ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม ตอนนี้หัวใจมันอ่อนเธอมาเป็นคู่ใจได้ไหมช่วยมาดูแลหัวใจ
ที่อะไร
ที่อ่อนแอ
เอาล่ะ แรงหมดแล้วเหรอครับผม แรงหมดยัง
แรงหมดยัง
เขาบอกว่ายังบ่เหมือน
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
Very good.
ครับผม ก็
อ่อนแอ
ออนแอร์
ใช่แล้วครับ
ครับผม
ออนแอร์
จริงๆ เพลงนี้เนี่ยเราเลือกมาใช้ประจำบ่อยมากๆ เพราะว่าเราทั้งสี่คนเนี่ยเป็นคนที่ถึงตัวจะดูใหญ่โตนะครับ แต่ว่าจิตใจเนี่ยอ่อนแอเหลือเกิน
เดี๋ยวครับ คุณพูดว่าตัวใหญ่โตใช่ไหมครับ
เอ้า คุณเห็นเขาตัวเท่าเนี้ยคุณรู้ไหมว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง
อ๋อ คือตัวเนี่ยไม่โต แต่อย่างอื่นเนี่ยโต
ใช่ใครว่าข้างล่างเนี่ย
ขาครับผม
ไม่ใช่พุงนี่พุงโชว์หน่อยได้ไหม
อย่าเลยครับ
อยากเห็นนะ
เพราะว่าเราเลิกเล่นตอนนี้ยังทันนะครับผม
จริงเหรอครับผม
อย่าเพิ่งเล่นเลยครับ มันยังทันครับ หยุดยังทัน
นะครับที่คุณก็เบรกกันอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่ะนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยพวกเราจริง ๆ แล้ว Buff4 เนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกเราเนี่ยมายังไงที่มา
ครับ
ฟีฟ่าไหนลองอธิบายให้ฟังสิ
ไหนแบงค์ลองอธิบายให้ฟังสิ
ไหนลองอธิบายให้ฟังสิ
ไม่มีใครแล้วอยู่ทางนั้นนะคนเดียว
ขอบคุณมากพี่
ที่มาเราที่มาให้เขาฟังหน่อยว่า
ทำไมถึงมาเป็น Buff4 เราสี่คน
ก็ที่มาของ Buff4 เนี่ยคือ